อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ เข้าใหม่หนึ่งคันนะคันนี้ อาร์ สาม นะครับคันนี้ปีคศสองพันสิบห้านะครับ หล่อๆเลยครับคันนี้มาพร้อมท่อแต่งนะครับ SC นะครับผม ยางหน้าหลังเหลือๆนะครับสีล้อสวยนะครับสติกเกอร์รอบคันนะครับท้ายสั้นครบนะครับผม กระจกครบนะครับผมท่อเดิมมีให้นะครับ ชิ้นกลางตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง สตาร์ทติดง่ายนะครับ ลั่นมาก รถรวมๆสวยเลยนะครับ ยางเต็มๆนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ ประมาณนี้ครับรอบขึ้นปกติหมดนะครับรถรวมจบ เล่มสวยครบโอนนะครับผมคันนี้ราคาที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับรูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ